เวลาแปดนาฬิกา
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปัตตานี ภายใต้การดูแลของสหกรณ์จังหวัด นายทัตพงษ์ บัวนุช ได้สนองตอบนโยบายการสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม โดยได้ดำเนินการดังนี้
สำนักงานได้ดำเนินการตามโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการแจ้งเวียนให้บุคลากรทุกคนทราบ ร่วมประชุมคณะทำงานในแต่ละชุด ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ เพื่อสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วม รวมทั้งบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละหนึ่งร้อยของทุกกิจกรรม และมีคณะกรรมการตรวจประเมินผลจำนวนสองครั้ง
นโยบายสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประกอบไปด้วยหลัก สี่หลัก หลักที่หนึ่งคือหลักความสะอาด หลักที่สองหลักความปลอดภัย หลักที่สามหลักสิ่งแวดล้อมดี และหลักที่สี่สุขภาพนิสัยดี ลำดับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะพาเยี่ยมชมนะครับ การดำเนินกิจกรรมตามโครงการนโยบายสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เดี๋ยวเชิญเยี่ยมชมเลยนะครับ เชิญครับ
ด้านความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเรามาดูกันเลยค่ะ
ในด้านความสะอาด ได้กำหนดพื้นที่ทำงานและพื้นที่พักผ่อนอย่างชัดเจน มีป้ายแผนผังหน่วยงาน บริเวณทางเดินสะอาด มีสัญลักษณ์ทางต่างระดับ ในห้องทำงาน โต๊ะทำงานมีป้ายชื่อสกุล ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน โต๊ะกลาง มุมกาแฟ ตู้ ชั้นเก็บเอกสาร จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องพัสดุ จัดวางอย่างเป็นระเบียบ หยิบใช้งานได้สะดวก ห้องน้ำ สะอาด มีแสงสว่าง และระบายอากาศได้ดี พร้อมทั้งมีตารางกำหนดเวลาการทำความสะอาดอย่างชัดเจน สถานที่รับประทานอาหาร มีการจัดเก็บอุปกรณ์เป็นระเบียบ เหมาะสมกับการใช้เป็นสถานที่ผ่อนคลาย มีความร่วมมือร่วมใจในการทำกิจกรรม Big Cleaning Day จำนวนสองครั้ง
ด้านที่สองด้านความปลอดภัย เรามีมาตรการต่างๆ ดังนี้ครับ
ด้านความปลอดภัย สำนักงานมีการจัดทำและทบทวนแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยมีการซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัย สาธิตการใช้อุปกรณ์ รวมทั้งฝึกซ้อมการเคลื่อนย้ายคนและปฐมพยาบาลเบื้องต้นในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน มีการตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ กำหนดเวลาเปิดปิดไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศ จัดให้มีจุดจอดรถราชการ ผู้มาติดต่อราชการ และจุดจอดรถสำหรับผู้พิการ
สำหรับกิจกรรมที่ทำให้สิ่งแวดล้อมดีไปดูกันได้เลยค่ะ
ในด้านสิ่งแวดล้อมดี ในสถานที่ทำงานมีแสงสว่าง การระบายอากาศ และมลภาวะทางเสียงที่เหมาะสมกับการทำงาน มีการจัดการที่รองรับขยะ โดยแยกขยะแต่ละประเภท มีบ่อขยะขนาดเล็ก และจัดการวัสดุทางธรรมชาติเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อบำรุงต้นไม้และลดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม และในส่วนบริเวณรอบอาคารสำนักงาน มีป้ายบอกทางชัดเจน อีกทั้งมีการมอบหมายให้พนักงานขับรถ รับผิดชอบดูแล ปรับภูมิทัศน์ ภายนอกอาคารอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้มีความสวยงาม สะอาดและเรียบร้อย
ด้านที่สี่สุขนิสัยมีอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ
และสุดท้ายด้านมีสุขนิสัย บุคลากรมีการรับผิดชอบต่อตนเองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สวมหน้ากากอนามัย จัดเก็บโต๊ะทำงานของตนเองให้พร้อมปฏิบัติงานในทุกวัน และสำนักงานมีการจัดบริเวณเขตสูบบุหรี่ พร้อมข้อมูลด้านโทษของบุหรี่สิ่งเสพติด และป้ายห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำกิจกรรมอื่นๆ อาทิเช่น
ทั้งนี้จากการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง สามารถส่งผลให้คนทำงานมีชีวิตที่มีความสุข มีความสมดุล ทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน อันส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุน ให้บริการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้
ตานีกีตอ Happy Life
สมดุลชีวิตคนทำงาน